การถวายเครื่องอามิสบูชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำ ผ้า ดอกไม้ ของหอมหรือดวงประทีป เป็นต้นนะครับ แด่พระพุทธเจ้าทั้งที่ยังทรงพระชนอยู่ หรือปรินิพพานนานแล้วนะครับ ซึ่งก็หมายถึงการถวายแด่เจดีย์ที่เป็นองค์แทนของพระพุทธองค์เนี่ย ก็มีอานิสงส์เสมอเท่าเทียมกันนะครับผม แล้วก็ให้ผลดีเป็นมงคลชนิดที่ว่าหาประมาณไม่ได้เลย ซึ่งก็มีข้อความปรากฏไว้ในธรรมบทเรื่องเจดีย์ทองของพระกัสสปะทศพลดังนี้นะครับ ใครๆไม่อาจนับบุญของบุคคลผู้บูชาวงเล็บ ผู้บูชาอยู่ด้วยการนอบน้อม มีการกราบไหว้เป็นต้น และด้วยปัจจัยสี่ อันนี้ในวงเล็บนี้มาจากในอรรถกถานะครับ แล้วก็ซึ่งปูชารหะบุคคล คือบุคคลผู้ควรบูชา คือพระพุทธเจ้าหรือพระสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ก้าวล่วงธรรม เครื่องเนิ่นช้า คือกิเลสต่างๆ เช่นตัณหามานะทิฏฐิเป็นต้นนะฮะ ผู้ข้ามความโศกและความร่ำไรได้แล้ว ว่าบุญนี้มีประมาณเท่านี้ ใครๆไม่อาจนับบุญของบุคคลผู้บูชา บูชารหะบุคคลเหล่านั้น ผู้คงที่ผู้นิพพานแล้วไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆ ว่าบุญนี้ประมาณเท่านี้ แล้วก็มีข้อความต่อไปอีกนะครับว่า เมื่อพระสัมพุทธเจ้าเป็นต้นยังทรงพระชนอยู่ก็ดี นิพพานแล้วก็ดี เมื่อจิตเสมอกัน ผลก็ย่อมเท่ากัน ในเพราะเหตุคือความเลื่อมใสแห่งใจ สัตว์ทั้งหลายย่อมไปสู่สุคติ ซึ่งข้อความในส่วนหลังเนี่ยครับ มีปรากฏอยู่ในวิมานวัตถุเรื่องปีตวิมานนะครับ เป็นพระดำรัสของพระอินทร์หรือพระสักกะเทวราชนั่นเอง ส่วนข้อความในส่วนแรกเนี่ยเป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเองเลยนะครับผม ซึ่งในเรื่องของเจดีย์ทองของพระกัสสปะทศพลแล้วก็เรื่องปีตวิมานเนี่ยก็จะมีเรื่องราวมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายเลยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมเอาได้นะครับผม ส่วนในคลิปนี้เนี่ยจะนำมาพูดแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ซึ่งจากในข้อความทั้งสองส่วนนี้นะครับ เป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยว่าการถวายเครื่องอามิสบูชาแด่พระพุทธเจ้าทั้งที่ยังทรงพระชนอยู่ หรือปรินิพพานไปแล้วโดยการถวายผ่านทางบูชาพระเจดีย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เจดีย์ที่บรรจุพระธาตุต้นโพหรือพระพุทธรูปเนี่ยก็มีอานิสงส์เสมอกันทัดเทียมกันนะครับผมแล้วก็ให้อานิสงส์แบบหาประมาณไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับผมเป็นมงคลแบบมากๆเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่ถวายข้าวน้ำแด่พระพุทธรูปถวายดอกไม้ธูปเทียนหรือห่มผ้าพระเจดีย์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทำไปเถอะเป็นมงคลได้ผลบุญแบบหาประมาณไม่ได้จริงๆครับ สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบจนเกิดปัญญาความเห็นถูกนะครับผมสาธุสาธุสาธุครับ